ก็ สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจออีกครั้งกับ easyeasy6395 นะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ <coughs> มารีวิวครับ แต่ว่าผมไม่ได้เป็นคนรีวิวเองนะคราวนี้นะครับ เพราะว่า ผมมีปัญหานะ รถยนต์ที่ผมเพิ่งออกมาเนี่ย เจอปัญหา มีคนใจดีมาฝากลักยิ้มไว้ข้างประตูหลังนะครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสได้มาพบกับ ช่างกัปตันกระบี่มือหนึ่งนะครับ เป็นช่างที่ซ่อมพวกรอยลักยิ้มต่างๆของรถยนต์เนี่ยแล้วออกรายการกระบี่มือหนึ่งก็ถือว่าน่าจะเทพที่สุดแล้วนะ ในบ้านเราตอนนี้จริงๆมีหลายเจ้านะ วันนี้ก็เลยขับรถมาแถวไอ้ตรงเลียบด่วนรามอินทรานะครับ ก็มาซ่อมไอ้รอยลักยิ้มสองรอยที่มีคนฝากลักไว้ให้ที่ประตูท้ายรถหลังนะตอนไปเที่ยวที่จังหวัดน่านนะครับ ป้ายแดงยังไม่ทันถอดเลยโดนซะแล้วอ่ะเห็นแล้วเจ็บใจมากนะวันนี้ก็เลย เดี๋ยวมาถ่ายวิดีโอรีวิวให้ดูครับว่าเขาซ่อมกันยังไงเขามีวิธีทำยังไงนะครับเพราะว่าการซ่อมลักยิ้มคือการดันจากส่วนด้านหลัง ของตัว รอยที่เป็นลักยิ้มนะครับโดยไม่ต้องซ่อมสีแล้วก็ผลงานออกมาคือเนียนเกือบจะแบบเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยนะถ้าแผลแบบไม่ยับเยินเกินไปนะแต่ถ้าแผลอย่างที่ผมเจอเนี้ยรอยลักยิ้มเนี่ยเดี๋ยวผมจะแทรกให้ดู อันนี้ผมว่ากลับมาเหมือนเดิมเลยนะครับเพราะว่ารถหลายๆคันเขาก็ซ่อมกันมาประมาณนี้ อันนี้ช่างกัปตันกระบี่มือหนึ่งนะครับวันนี้มาพบกับช่างเองแล้วเนาะหลังจากที่แบบ ทนไม่ไหวแล้วเนาะโดนคนอื่นทักนะก็จัดซะหน่อยนะอันนี้จะเป็นเครื่องมือนะครับที่ช่างใช้นะครับมีไฟนะใช้ส่องแนว เพื่อดูไอตัวรอยลักยิ้มจะได้เห็นชัดๆนะครับประมาณนี้นะ
มองเห็นไหม
เห็นยากนะ
ถ้ามาทางนี้เห็นครับ เข้าแสง
แล้วก็เครื่องมือที่ช่างใช้นะครับเนี่ยก็สอดเข้าไป เพื่อไปดันดึงไอตัวที่มันบุบอยู่ข้างหลังนะขึ้นมานะครับเครื่องมือก็จะประมาณนี้เนาะเป็น พวก เหล็กใช้ดันนะครับนี่ประมาณนี้ ประมาณนี้เลย อันนี้ช่างงัดๆนะ
นี่ครับรอยนี้ ดูตามแสงไฟได้
นะครับ ตอนนี้ก็ ดันๆอยู่ครับนี่ ให้เห็นรอยขึ้นมาเนาะ ใช้เวลาไม่นานนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะว่าเปิดประตูรถอะไรก็ระวังรถข้างๆด้วยนะครับเพราะจริงๆตอนผมไปเที่ยวทริปหน้าเนี่ย ผมเจอ ป้าคนหนึ่งนะแกเปิดประตูรถแกไม่สนใจนะแกเปิดกระแทกเลยอ่ะคือทั้งที่แกก็รู้นะแต่แกจงใจอ่ะยังดีไม่ใช่รถผมนะ เห็นแล้วเจ็บใจแทนเจ้าของรถคันนั้นมากเลย นะครับเห็นไหม ค่อยๆครับค่อยๆหายไปดันทีละนิดนะครับนี่ นี่เห็นไหมผมมองมุมนี้ก็ แทบไม่เจอแล้วนะ ซึ่ง ซ่อมรอยลักยิ้มอันนี้จำเป็นนะครับจะต้องมีไฟนะไม่งั้นมันมองไม่เห็นจริงๆอ่ะ สำคัญอยู่ แล้วก็เคาะนะครับรอยที่มันนูนออกมานะตามเก็บอีกที นี่เจอไม้ยาวไม้ยาว มุมนี้ก็น่าจะเห็นลำบากนะครับ ช่างก็จะส่องนะครับ ว่าหมดหรือยังส่วนใหญ่รอยลักยิ้มคงต้องมองจากด้านข้างนะ เพราะตอนผมเห็นชัดๆก็มองจากด้านข้างนี่แหละ ตอนนี้เท่าที่ผมมองก็ แทบจะไม่เห็นแล้วนะ อันนี้พอดีมี รถของลูกค้าอีกคนหนึ่งของ ช่างกัปตันกระบี่มือหนึ่งนะมาทำนะครับอันนี้ลักยิ้มนะเห็นชัดกว่าผมอีกนะ ค่อนข้างจะ เยอะอยู่นะนี่อยู่ที่ประตูหลังนะครับจากที่ผมได้ยินมาเหมือนกับบอกว่าประตูหลังนี่มันจะ ซ่อมง่ายกว่าใช่ไหมครับช่าง ประตูหน้านี่เหมือนต้องถอดแผงประตูปะ
ใช่
นี่ครับ เห็นกันชัดๆเนาะนี่บุบแบบเจ้าของรถเจ็บใจอ่ะ เข้าใจเลยครับ เพราะว่ายังไม่ถอดป้ายแดงเหมือนของผมเหมือนกันนะ แต่อันนี้คือ X5 นะครับ หนักหนาสาหัสกว่ากันเยอะเลยนะ บุบเลยทีเดียวงั้นถ้าทำสีก็เจ้าของคงไม่อยากทำอยู่แล้วนะ มันเสีย สีรถนะครับ ซ่อมแบบนี้โอเคกว่ากันเยอะเลย ก็มีสอดเข้าไปในช่องเท่าที่พอจะสอดเข้าไปได้นะครับ เพื่อจะซ่อมตัว รอยบุบเนาะนี่เป็นเครื่องมือที่เมื่อกี้ช่างกัปตันใช้นะ ก็ดันๆเข้าไป แต่พวกนี้เป็นเรื่องของทักษะนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีดูแล้วทำได้นะ ทำเองก็ปรากฏว่าเสียไม่คุ้มนะครับ อย่างเงี้ย ใช้เวลาไม่นานนะ อย่างของผมเมื่อกี้นี้ก็ประมาณ10 นาทีก็เสร็จแล้วนะ ดีกว่าไปเคาะพ่นสีอ่ะ พอสีไปพ่นใหม่บางทีก็ไม่ work ครับ ทีนี้ก็หาเครื่องมือที่มันเหมาะสมมันเนาะ ในรถนี้เครื่องมือเยอะมาก สารพัดแบบ ตัวงัดนะครับ ให้มันเหมาะสมกับช่องที่จะเข้านะครับ นี่ ตรงนั้นก็จะเป็นช่องนะครับที่ใส่เข้าไป หลังจากนะครับเคาะมาเรียบร้อย ช่างกัปตันนะครับกระบี่มือหนึ่ง ขอบอกว่า เนียนมองไม่เห็นเลย คือมันหายไปแล้วไอ้ลักยิ้มที่ว่าเนี่ย แจม
ปกติอยู่ประมาณตรงนี้
หายไปแล้วไม่มีแล้วเห็นไหมเนี่ยแดดจ้าๆด้วยนะเนี่ยส่องเนี่ย ไม่เจอแล้วเห็นไหม ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบกดไลค์นะครับถ้าใช่กดแชร์ไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆจะได้ทราบผมมีการอัปเดตคลิปแล้วนะครับ ฝากไว้สำหรับ easyeasy6395 นะครับวันนี้ไปแล้วขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ